Sorry ass DJ.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เขาก็อยู่ผมซีเบอริสติ้งทีวีอีกเช่นเคยนั่นเองครับผม ตอนนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Dead Trigger ภาค 2 นั่นเองครับผม ซึ่งจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้เป็นแนวมุมมองบุคคลที่ 1 ก็คือ FPS นั่นแหละครับผม ซึ่งภาคแรกมันก็มีแล้วครับผมใน Play Store ซึ่งภาค 2 เนี่ยผมจะมารีวิวเพราะว่ามันเป็นภาคใหม่ล่าสุดนั่นเองครับผม ซึ่งมันที่มันแตกต่างจากภาคแรกก็คือ ภาคแรกพื้นที่น้อยกว่า แต่ภาคเนี้ยพื้นที่มันเยอะกว่า ผมเลยคิดว่าที่พื้นที่มันเยอะกว่าเพราะว่ามันกินสเปคพื้นที่มันไงอะกินพื้นที่หน่อยแล้วมันก็ที่มันกินพื้นที่อ่ะก็เพราะตัวเนื้อเรื่องมันมีเยอะกว่านั่นเองครับผม ให้เราได้ไปแบบได้ไปค้นหาอะไรอย่างนี้ครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับผม โอเคมาแล้วครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผม อย่างที่ผมบอก กดไปที่ World ครับผม กด play เลยครับผม play ผมจะให้ดูว่าภายในตัวเกมมันเป็นยังไง โอเคมาแล้วครับผม นี่นะฮะ มันจะมีลูกศรชี้อยู่ด้านบนนะครับผมว่าเราต้องไปทางไหนครับผม ก็จะมีซอมบี้อยู่ทั่วทุกทางเลยครับผม
Itchy
ซอมบี้อยู่ทั่วทุกมุมอยู่ ชิบหายชิบหายไอตัวนี้มันใกล้จังเลยนี่ รำคาญ ปะโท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 อุ้ยปะโทปะโท ปะโทปะโท
Nice.
Nice Nice อุ้ยโอ้ตายปะโท เงี้ยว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  เงียบเลย คือผมจะบอกอะไรให้ครับผม คือตอนแรกๆเนี่ย ผมไม่เคยแบบคิดที่จะเปิดใจเล่นเกมแนวซอมบี้เกมแนวผีเลยครับผม แต่นี่ผมเราเปิดใจผมก็เห็นว่าเออมันก็สนุกดีนะครับผม แต่ผมเชื่อว่าผมจะไม่เล่นเกมนี้อย่างแน่นอน ซึ่งก็คือเกม Home Sweet Home เลยครับผม มันน่ากลัวมากเลย ไปยังไงอ๋อ โง่ไปนี่ ผมก็โง่อะ เดินไปเดินมาพ่อ โอเค เดินไปต่อฮะ เชื่อไหมข้างนอกมีซอมบี้ ว่าละ เชื่อไหม เคยสังเกตไหมครับ ซอมบี้มันจะใส่ชุดเดิมทุกตัวเลย เหมือนเมืองมึงมีชุดแค่เนี้ย โอ้ ใครเนี่ย
I'll be damned. You're the rescue team?
Come on.
No problem. Let's make a run for it.
เหมือนเขาจะพาเราวิ่งนะครับผม โอ้ ช่วยกันช่วยกัน มีคนช่วยละ เอ๊
Feel free to stock up on ammo. Let's move.
ดูดิ ปัดโธ่ อุ้ย ตกใจหมดเลย น่าตกใจตรงไหนวะ
I've got
ปัดโธ่
I need help.
ว้าว ว้าวว้าวมีซอมบี้คานด้วย ก็มึงคานแล้วมึงเฟี้ยวเหรอ มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ ไปนู่นเหรอ วิ่งไปนู่น กูนำไปก่อนเด้อ ก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวกูต้องรอมัน
All right, we've made it. Thanks.
นี่ครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับผม mission complete แล้วครับผม ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมออฟไลน์ครับผม เวลาแบบเน็ตหมดก็เล่นเกมนี้แทนก็ได้ครับผม มันก็สนุกอยู่ครับผม เป็นเกมเนี่ยเอาชีวิตรอดแบบมุมมอง FPS ที่น่าสนใจเลยครับผม น่าสนใจเลยทีเดียวครับผม รอมันโหลดทรัพยากรแป๊บนึงครับผม นี่มาแล้วครับผม เนี่ย หมดเนื้อเรื่อง claim reward
Okay.
เนี่ยผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ซึ่งเกมนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้สนุกครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ